พบกับเซิร์ฟใหม่ เอ้ย ลืมแนะนำตัว ผมก็รายการ Stevelove Beem นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนะครับ อ่ะ เฮ้ย ฮีโร่ไบนี่หว่า มาอยู่นี่ไงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับที่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ โอเค เขาว่าใคร อ่ะ เดี๋ยว คุยก่อนนะครับ อ่ะ ก็นี่นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ แล้วก็พวกเราก็ไปเข้า เอ้ย อาวุธพวกนี้ผมก็ยังไม่มี อ่ะ งั้นไปเข้าในด่านเลยนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เหล็กนะครับ เหล็ก อ้าว เงินผมได้ 500 บาทนะครับ เอ้ย ได้แตงโม ไม่เป็นไร ไว้กินตอนจะตาย อ่ะ โอเค นี่นะครับ ก็ผมก็จะไป เดี๋ยวอ่านดูก่อน แจก OP อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ ไอหรือว่าตังค์ไม่พอ เออ อ่ะ หาของสร้างบ้านนี่ โอเค เฮ้ย ไม่ได้ขุดอ่ะ เครื่องมันแหลก เฮ้ย ทีฟาเตอร์ แต่ก็มีคนเล่นชื่อของผมนะครับ เออ ไม่มี ไม่มี แล้วก็นี่นะครับ อ่ะ อ้ายกดลองก็กดว่าได้ โอสถ อันนี้ก็ผมก็จะ เฮ้ย เอ้ย ก็จบการแคสเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ